ร้อน ถุงเงินร้อน ร้อนเลย ร้อน ร้อนใช่ไหม ร้อนใช่ปะ หนูร้อนเหรอคะ อะไรนกร้องเหรอ นกร้อง จิ๊บจิ๊บร้อง จิ๊บจิ๊บร้อง โอ้โห หาวสองรอบสามรอบ เอ้ย มันสบายจังเลย สบายไหมคะ สบายไหมคะ โอ้ กินปลาไหมลูก เอาปลาไหม เดี๋ยวพี่คลุกปลาให้ เอาปะ ปลาเอาปะ เอาปะ เอาปลาไหมคะ ปลาไหมคะ ปลาไหมลูก มากินปลากันดีกว่า กินปลากันดีกว่า กินปลากันดีกว่า เอาปะ ปลาปะ ปลาปะ เร็ว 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 กินปลาเร็ว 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 <laughs> กินปลากัน กินปลากัน เอ้ย กินปลา กินปลา